ลูกศิษย์ปู่ ช่วงนี้จะปลายฝนต้นหนาวแล้วนะ ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วย ฝนฟ้ามันตกบ่อยช่วงนี้ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะ ปลายฝนต้นหนาวช่วงนี้ใครเป็นเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ปู่เตือนนะ ให้ระวังนะ จะหนาวฉับพลันนะ ปู่มาเตือน หน้าหนาวนี้จะมีฝนด้วย อย่าไปโดนฝน อย่าไปตากลมนะ ลูกศิษย์ปู่ทุกๆคน ดูแลสุขภาพด้วยนะ ปู่เป็นห่วงนะ คนที่สุขภาพดีแล้วก็จงดูแลสุขภาพของมึงให้ดีต่อไป แล้วขอให้พวกมึงมีสุขภาพที่แข็งแรง พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะ ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมา และดูแลตัวเองให้ดี ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะ ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมันจะลำบากนะ เชื่อปู่ ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองให้ดีให้มากๆ ใส่ใจตัวเองด้วย มีเวลาก็พยายามนั่งสมาธิ ภาวนาแผ่เมตตาไว้ และจะทำให้มึงดีขึ้น สุขภาพมึงจะได้ดีขึ้น เชื่อปู่นะ ลูกศิษย์ทุกคน ปู่เป็นห่วง ช่วงนี้จะเข้าหนาวแล้วนะ ดูแลตัวเองกันด้วย